เบื้องต้นตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก สองพัน รายหรือ สองพัน คันนะครับที่กำลังมีปัญหาผิดเงื่อนไขนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณทนุศักดิ์เล็กอุทัยเนี่ยบอกว่าจากที่มีผู้ขอคืนรถในโครงการรถคันแรกของรัฐบาลเนี่ยประมาณ สองพัน รายนะฮะ ตอนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติของการทำโครงการเพราะว่ายังมีจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนคนที่เข้าร่วมโครงการนะครับคนที่คืนรถทั้งหมด สองพัน รายไม่ได้เป็นการยุติการ จ่ายสินเชื่อแต่เป็นการขาดการจ่ายสินเชื่อในระยะเวลาหนึ่งนะฮะภายในเดือนสองเดือนนี้กระทรวงการคลังก็จะตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างกรมสรรพสามิตแล้วก็กรมบัญชีกลางนะครับเพื่อตรวจสอบปัญหาเรื่องนี้นะครับแต่ว่าคุณทนุศักดิ์เนี่ยบอกนะครับว่ากำลังจะมีมาตรการออกมาเพื่อช่วยเหลือคนที่เจอกับปัญหาในการจ่ายสินเชื่อในโครงการรถยนต์คันแรกนะครับ
อืม
นี่นะฮะ
อืมอืม
เขาบอกว่าการแก้ปัญหาเนี่ยจะเป็นไปตามปัญหาของแต่ละบุคคล จะไม่เป็นเพียงการอุดหนุนเงินนะฮะแต่จะแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบเบื้องต้นเชื่อว่าปัญหาการคืนรถเกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหาของระบบไฟแนนซ์ที่สูงเกินไปแต่เป็นปัญหาของแต่ละบุคคลมากกว่านะฮะ
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ย เมื่อโครงการรถคันแรกมีปัญหาคุณทนุศักดิ์ก็เตรียมที่จะหาทางแก้ปัญหาโดยการช่วยเหลือนะฮะแต่จะช่วยเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองดูอีกที
โอ้
นะฮะ
ต้องมาช่วย
ก็จะช่วยเข้าไปอีก
ช่วยซ้ำซ้อนอีก
ช่วยซ้ำซ้อนกลุ่มนี้เข้าไปอีก
อ้าวตั้งงบประมาณเข้ามาอีก
เข้าไปอีก
เออ คือเขาไม่ไหวแล้วก็จะช่วย
ต้องไหวสิ ไม่ไหวใช่ไหมมามามาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
โอ้ยมันจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมช่วยเอ๊ะ
คือช่วยเนี่ยเอาเงินมาให้กู้อีก
มัน
เพื่อที่จะไป
ก็ก็ในเมื่อ
โอ้ ย
คนที่ผ่อนไม่ไหวเนี่ยส่งไม่ไหวก็คือปัญหาเรื่องเงินถูกไหม
ใช่
มันก็ต้องช่วยด้วยเงินนะที
ช่วยด้วยเงิน ก็อ่ะก็แทนที่จะรถจะถูกยึดเอายืมเงินก้อนนี้ที่รัฐบาลช่วยก้อนใหม่มาจ่ายให้อีก
จะให้อีก
เพื่อให้รถยังอยู่
ต้องไหวให้ได้
เพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อให้โครงการนี้มันมันมันไม่มีตัวเลขที่มันเออไม่ประมาณนั้นอะ
ไม่โดนด่า
ประมาณนั้นก็ต้องช่วยอ่ะ
ครับ